ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันที่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ผู้เข้าถึงพุทธมามกะ ได้ปรนนาตัวปรนนาตนในการ รักษาศีลเจริญจิตภาวนา ดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า ทานามัยบุญสำเร็จโดยการให้ทาน ภาวนามัยบุญสำเร็จโดยการ เจริญจิตภาวนา ศีลมัยบุญสำเร็จโดยการ รักษาศีล เช่นเดียวกับวันนี้ก็ได้มีการ สมาทานศีลแปดเพื่อบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล โดยการรักษาศีลข่มจิตใจของเราให้มีความหนักแน่นให้กิเลสในใจของเรานั้นมีความลดน้อยถอยลง ในวันนี้ก็มีญาติโยมบ้านใกล้เรือนเคียง ญาติโยมผู้เข้าถึงพุทธมามกะมารักษาศีลแปด คือศีลอุโบสถณวัดศรีธาตุประมัญชา ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ในการนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล สะสมบุญสะสมบารมีเพื่อให้เกิดพลังเพื่อให้เกิดบุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ